สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยเช่นเดิมนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ประกันสังคมคืนสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตนที่ขาดส่งเงินสมทบเป็นจำนวนมาก ทางด้านนายอาทิตย์อิสโมประธานคณะกรรมการอุทธรณ์สำนักงานประกันสังคมเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้ ตอนหนึ่งว่าในช่วงวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา สถานประกอบการหลายแห่งถูกปิดกิจการชั่วคราวจากมาตรการของรัฐบาลในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า จึงส่งผลให้ลูกจ้างได้รับผลกระทบเกิดความขัดสนเรื่องทางด้านการเงิน ผู้ประกันตนหลายคนผู้ประกันตนหลายรายขาดส่งเงินสมทบจึงทำให้เป็นเหตุผู้ประกันตนหลุดออกจากระบบประกันสังคม โดยที่ผ่านมามีผู้ประกันตนได้ไปยื่นเรื่องอุทธรณ์เข้ามาที่สำนักงานประกันสังคมพิจารณาสูงถึงจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน และคณะกรรมการอุทธรณ์ชุดนี้ได้มีคำสั่งวินิจฉัยเสร็จสิ้นไปแล้วจำนวนทั้งหมด หกพันหกร้อยสิบ คน ซึ่งในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ได้ขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน สาม เดือนต่อเนื่อง หรือภายใน สิบสอง เดือนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือน จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เหล่านั้นสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน เมื่อตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สิบห้า มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งเงินสมทบและสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนโดยปริยายตามกฎหมายจำนวนทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบแปด คน ทั้งนี้คณะกรรมการอุทธรณ์ได้เห็นความสำคัญ จึงหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ โดยการปรับปรุงระเบียบข้อกฎหมายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกันตนได้มีสิทธิ์ พึงมีพึงได้ โดยกำหนด ให้เลขาสำนักงานประกันสังคม สามารถ ให้อำนาจประกันสังคมพื้นที่จังหวัดสาขา ใช้ดุลพินิจ การอนุมัติคืนสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขาดส่งเงินสมทบ และได้พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ให้กลับมาใช้สิทธิ์ ของสำนักงานประกันสังคม ได้เหมือนเดิม ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขาดสิทธิ์ไปแล้ว ลองไปเช็คที่สำนักงานประกันสังคมดู หรือว่า อาจจะมีประกาศ อาจจะมีหนังสือจากสำนักงานประกันสังคม ส่งถึงผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขาดช่วงส่งเงินสมทบ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ